ครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับชาเดอร์ออนไลน์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหลอดไฟไล่ยุงครับนี่ครับหลอดสีส้มครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับหนึ่งก็รีโมทครับตัวนี้มีรีโมทมีถ่านครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับนี่ครับ ลองกลางแจ้งนะครับ มืดๆนะครับ ลองดูว่าจะสว่างแค่ไหนเนี่ยครับ นี่ครับปิด เปิดใหม่ครับเป็นไงครับ สว่างดีครับตัวนี้ผมสั่งมาตัว 520 วัตต์นะครับ ตัวนี้ สว่างดีครับตัวนี้ตามทุ่งนาเราตามคอกวัวตามเล้าไก่ครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ เพราะว่า เขาจะมาพร้อมกับ แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องไปง้อไฟเลยครับ ตัวนี้นี่ครับมีแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จด้วยแสงดวงอาทิตย์ครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ใช้ดีครับตัวนี้ประหยัดครับถูกมากเลยครับ ใครไงสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ มีหลายรุ่นให้เลือกกันเลยครับเพื่อนครับ เพื่อนๆใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผมนี่ครับโอเคครับใช้ดีครับตัวนี้ใช้ดีถูกมากครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ